หนึ่งนำปลายเชือกสามเส้นมาผูกรวมกันเป็นปม ส่วนปลายของเชือกที่เหลือทำเป็นห่วง แล้ววางบนกระดาษขาว
ขั้นตอนที่สองนะคะนำเครื่องชั่งสปริงมาผูกกับอันนี้ทั้งสามอันเลยค่ะ นะคะแล้วก็ดึงเครื่องชั่งสปริงทั้งสามอัน ในแนวระดับโดยเริ่มจากเครื่องชั่งสปริงสองอันทำมุมค่าหนึ่งจากนั้นพยายามดึงทั้งสามอันจากปมที่เชือกหยุดวิ่งโดยเขียนแนวเส้นเชือกในกระดาษขาวและบันทึกค่าของแรงทั้งสามค่ะ
เขียนเวกเตอร์ของแรงทั้งสามตามแนวแรงของเส้นเชือก โดยใช้อัตราส่วนของแรงขนาดหนึ่งนิวตันเท่ากับเวกเตอร์ขนาดหนึ่งเซนติเมตร ดึงตัวอย่างดังรูป หาแรงลัพธ์ของเวกเตอร์ของแรงที่หนึ่งและแรงที่สองโดยสร้างรูปสามเหลี่ยมด้วยการเขียนเวกเตอร์ของแรงที่สองโดยให้หางของเวกเตอร์ของแรงที่สองต่อจากหัวเวกเตอร์ของแรงที่หนึ่งจากนั้นลากเวกเตอร์หางเวกเตอร์ของแรงที่หนึ่งไปยังหัวเวกเตอร์ของแรงที่สองเป็นแรงลัพธ์แรงทั้งสองแล้วเปรียบเทียบขนาดทิศทางกับเวกเตอร์ของแรงที่สาม